สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูป่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนั่นก็คือโอวาทสามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เรามาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ซึ่งเราได้เรียนเรื่องของโอวาทสามซึ่งเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะมีอยู่สามประการด้วยกัน ประการแรกนั่นก็คือการไม่ทำความชั่วนั่นเอง ซึ่งจะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือเบญจศีลหรือว่าศีลห้าค่ะ ส่วนประการที่สองก็คือการทำความดี ซึ่งจะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือเบญจธรรม สติสัมปชัญญะ สังคหวัตถุสี่ ฆราวาสธรรมสี่ อัฏฐะสาม มงคลสามสิบแปดประการ และกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ และประการสุดท้ายนั่นก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ ก็จะมีวิธีปฏิบัติอยู่สองประการด้วยกัน นั่นก็คือการทำสมาธิและการเจริญสติค่ะ ซึ่งการทำสมาธินะคะก็คือการฝึกควบคุมจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเช่น การจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาที่เรานั่งสมาธินั่นเอง อันที่สองก็คือการเจริญสติ การเจริญสติคืออะไร ก็คือการฝึกให้ตนเองมีสติ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งมีวิธีปฏิบัติง่ายๆที่จะทำให้เรามีสติมั่นคงได้นั่นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ เราไปทำความรู้จักกับความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตกันเลยค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็คือคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อความสั้นๆ จดจำง่าย ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ซึ่งในระดับประถมศึกษาปีที่สามของเรานะคะ ก็จะได้เรียนอยู่สองพุทธศาสนสุภาษิตนั่นก็คือ ทัทะมาโนปิโยโหติค่ะ ซึ่งแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั่นเองค่ะ และสุภาษิตที่สองที่เราจะได้เรียนนั่นก็คือ โมโขกัลยานิยาสาธุนั่นเองค่ะ ซึ่งแปลว่าการเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเรียนกันเลยค่ะ
ททะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
อืม อืมอร่อยจังเลย
โอ้โห ขนมเยอะแยะเลย อยากกินจัง กุ๊ก พวกเราขอกินขนมบ้างสิ
อืมไม่ได้หรอก ขนมของฉันฉันจะกินคนเดียว
ฉันขอกินหน่อยนะ นะ ฉันไม่ให้พวกเธอกินหรอกไปให้พ้น ว้าแย่จังเลย ทำไมนะน้องกุ๊กถึงเป็นคนขี้เหนียวอย่างเนี้ย เพื่อนๆต้องไม่มีใครชอบแน่เลย
ป่านจ๊ะพวกเราขอกินขนมด้วยคนนะ
อืม ได้สิมานั่งกินด้วยกันสิขนมเนี่ยอร่อยอร่อยเลยล่ะ
เย้ ใจดีจังเลยป่านใจดีเรารักป่านไม่เหมือนยายกุ๊กเลยอ่ะขี้เหนียวที่สุดพวกเราไม่ชอบเลย
คราวหน้านะถ้าฉันมีขนมฉันจะแบ่งให้ปานกินด้วยนะ ฉันน่ะจะไม่แบ่งให้ยายกุ๊กกินเด็ดขาดเลย น้องๆเห็นไหมคะผู้ที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือและชอบให้สิ่งของกับคนอื่นเสมอย่อมจะกลายเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะเป็นอย่างน้องป่านแล้วก็ต้องเป็นผู้ให้นะคะเพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เหมือนกับพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะซิลเดนหลังจากที่ได้ชมวิดีโอผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ซิลเดนอยากเป็นเด็กหญิงกุ๊กหรือเด็กหญิงป่านคะ ใช่แล้วค่ะทุกคนต่างอยากเป็นเด็กหญิงป่านเพราะเด็กหญิงป่านมีผู้คนรักใคร่มากมายซิลเดนคะก่อนที่เราจะเป็นผู้รับเราต้องรู้จักเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ เราต้องรู้จักให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราถึงจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นความรักหรือจะเป็นสิ่งของต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักเป็นผู้ให้เราถึงจะได้รับสิ่งตอบแทนหรือความรักความเมตตากลับมานะคะต่อไปเป็นสุภาษิตที่สองนะคะสุภาษิตที่สอง โมโขกัลยาณิยาสาธุ การเปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โมโขกัลยาณิยาสาธุ การเปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์ การเปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์ทำอย่างไร Teacher ก็มีวิดีโอให้ชมอีกแล้วนะคะ ว่าการเปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์ คือการทำอย่างไร แล้วเราจะมาสรุปพร้อมๆกันหลังวิดีโอคลิปนะคะ
น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี พูดจาไพเราะน่าฟัง เพราะคุณแม่สอนว่า คำพูดคำจาที่ไพเราะเสนาะหู น่าฟังกว่าคำหยาบ การพูดคำหยาบทำลายบรรยากาศดีๆ และจะทำให้คนอื่นมองเราไม่ดีด้วย น้องไข่เจียวเคยได้ยินเด็กผู้ชายทะเลาะกัน คนหนึ่งพูดคำหยาบออกมา แล้วอีกคนก็พูดคำหยาบโต้ตอบ ทั้งคู่ทะเลาะกันเสียงดังลั่น จนคุณครูต้องมาแยก คุณครูบอกให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน แล้วอย่าพูดคำหยาบอีก เพราะมันไม่น่ารัก ไม่น่าฟังเลย แล้วคุณครูก็สอนให้น้องไข่เจียวและเพื่อนๆ พูดจาไพเราะต่อกัน ไม่ว่าคนที่คุยด้วยจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าพูดแต่คำหยาบคาย ก็จะไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากคุยด้วย การพูดคำหยาบไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่จะยิ่งทำให้ปัญหานั้นรุนแรงมากขึ้น ดังที่เห็นได้ในข่าวว่า เมื่อมีคนทะเลาะกัน แล้วใช้คำหยาบคายโต้ตอบกัน ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยความรุนแรง คำพูดที่หยาบคายมีแต่จะทำให้ความคิดและจิตใจสกปรก และทำลายบรรยากาศเหมือนอากาศที่สกปรก เพราะการพูดให้ดีนั้นทำให้ชวนฟัง ชวนให้คล้อยตาม ชวนให้รู้สึกประทับใจ และก่อให้เกิดสิ่งดีๆตามมามากมาย น้องๆก็ต้องไม่พูดคำหยาบคาย ควรพูดสิ่งที่ดี ที่น่าฟังนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ Student หลังจากที่ได้ชมวิดีโอแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมคะ การพูดจาหยาบคายทำให้มีแต่ผลเสีย ไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรพูดจาไพเราะ จะทำให้มีประโยชน์กับเรามากกว่านะคะ จะทำให้มีคนรัก มีคนเอ็นดู และเป็นที่รักของทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราควรพูดจากันอย่างไพเราะ เสนาะหู และไม่พูดหยาบคายนะคะ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ทะทะมาโน ปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และโมกโขกัลยาณิยาสาธุ แปลว่า การเปล่งวาจางาม ยังประโยชน์ให้สำเร็จนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นใบงานนะคะ ครูก็จะให้ทุกคนนะคะ ตอบคำถามที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะ เพื่อทบทวนความรู้นะคะ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ